สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยปิดไปที่ หนึ่งพันสามสิบจุดหกหนึ่ง จุด ลดลงไป สามจุดสามเก้า จุดนะครับ ด้วยมูลค่าการซื้อขายนั้น สองหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนักลงทุนสถาบันนั้นขายสุทธิหุ้นไทยออกไปนะครับ สี่ร้อยสามจุดแปดศูนย์ จุด ขณะที่บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อเข้ามา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท นักลงทุนต่างชาตินะครับ ขายสุทธิออกไปนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท นักลงทุนทั่วไปก็ซื้อสุทธิเข้ามา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทครับ ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ เมื่อวานนี้ดัชนีดาวโจนส์ลดลงไป หกสิบหกจุดสี่ห้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ จุด NASDAQ เองก็ลดลงไป หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ เอส แอนด์ พี นะครับ ลดลงไป ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นช่วงเช้านะครับ เปิดมาลบลงไป สามสิบเก้าจุดศูนย์สี่ จุด หรือ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดมาที่ระดับ แปดพันห้าร้อยสิบสาม จุดครับ ทางด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าใน เม็กซ์ นะครับ เมื่อวานนี้กลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้งนะครับ ปิดไป หนึ่งร้อยจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เพิ่มขึ้นมา สองจุดสามเจ็ด ดอลลาร์นะครับ หรือว่า สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่าระวางเรือนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง จุดนะครับ ลดลงไป แปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับลดลงครับก็ยังคงมาจากความผิดหวังของนักลงทุนต่อการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือว่าเฟดที่ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะใช้มาตรการผ่อนคลายเชิงนโยบเชิงปริมาณนะครับหรือว่า คิว อี ในรอบใหม่นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากกรณีที่เฟดระบุว่าภาวะตึงตัวในตลาดการเงินทั่วโลกนะครับอาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงและเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่เป็นขาลงได้นะครับด้านราคาน้ำมันดิบเองกลับบวกขึ้นมานะครับได้แรงหนุนจากข่าวที่อิหร่านจะปิดช่องลำเลียงน้ำมันนะครับที่ช่องแคบ ฮอร์มุชนะครับซึ่งข่าวดังกล่าวทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะตึงตัวในตลาดน้ำมันโลกได้นะครับส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับเกียรติจากคุณปริญกิจกรพิทักษ์นะครับรักษาการผู้บริหารสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์และกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี นะครับ บอกว่าภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานครับก็ยังค่อนข้างผันผวนในแดนลบนะครับจากปัจจัยกดดันที่กรณีที่สถาบันจัดอันดับทั้งหลายนะครับไม่พอใจต่อการประชุมของคณะกรรมการเอ่อขออภัยนะครับของ อี ยู นะครับว่ายังไม่มีแผนการแก้ไขปัญหาหนี้สาธารณะอย่างจริงจังนะครับจึงทำให้มีแรงเทขายออกมาส่วนแนวโน้มตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับบอกว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบครับการประชุมของเฟดเองก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับก็ยากจะเป็นสร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนต่อไป ยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมด้วยนะครับสำหรับเฟดนอกจากนี้ครับดัชนีดาวโจนส์หุ้นสหรัฐก็เคลื่อนไหวยังอยู่ในกรอบแดนลบนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันต่อวันนี้ด้วยนะครับส่วนปัจจัยที่ยังต้องติดตามนะครับก็คือมาตรการของกลุ่มผู้นำประเทศในยุโรปนะครับในการแก้ปัญหาหนี้ในยุโรปซึ่งหลายฝ่ายก็ยังคาดว่าวิกฤตหนี้ครั้งนี้จะใช้เวลานานกว่าจะคลี่คลายลงนะครับกลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้เก็งกำไรระยะสั้นนะครับในลักษณะขึ้นขายลงซื้อนะครับเมื่อดัชนีอ่อนตัวระหว่างวันโดยให้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ จุดส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ จุดครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ